คืออย่างที่ผมบอกครับฟอเรนมันเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยเล่นอ่ะแถมแถมเล่นแบบลำก็ลำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ลำแบบงึกงึกงักงักเออ
เออ งึงงึงงัก
งึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก
skin ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วไม่รู้ skin รอบนี้สวยเปล่าใช่
ใช่ เออ
เออเพราะงั้นใครมันจะไปซื้อบ้าบอมีหรอก
<laughs>
เอ้ยปลุกพลังเทพวายุว่ะพี่
เฮ้ย
กับพ่อหนุ่มชายชาติชาตรี Florentino โอ้โหคงดีไหมจงบังลงสั่งลังโอ้ไหนดูดิจริงๆมันเป็นไงบ้างอันนี้คือเออคุณยังไม่มีตาสัญลักษณ์อ๋อคือต้องกดสุ่มจากไอ้วงจากนี้ก่อน
เออ
ใช่ไหมว่ากดสุ่มพอเราได้ตาสัญลักษณ์เราก็มาปลุกพลังทุกคนว่าผมจะเมาไหมผมไปดูระดับมันก่อนน่าจะระดับเดียวกับเอนโซวะพี่ระดับระดับนี่ไงดากอนเลกาซี่ระดับเดียวกันนะผม
ได้ เออ ว้าว โอ้ย
<laughs> เสียตังค์อีกแล้วสินะ <laughs> โอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง กูว่ากูต้องทำเป็นซีรีส์ละจริงๆไงพี่ ช่วงมูเหมา ไดอารี่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียระดับนาฬิกาจนเกินจะไปเราจะลุยรอบแรกณตรงนี้เฮ้ยหนึ่งคูปองชิวไอพีกูว่านะกูไม่เกินคือมันมีแบบว่าโอกาสได้รับทันทีปะ
มันมันเหมือนนี่ไงแม็กเห็นไหมไอ้ตรงเนี้ย
ปลุกพลังเหรอ
ใช่ปลุกพลัง
อ๋อก็คือถ้าสุ่มถูกก็คือได้เลยเฮ้ยกูว่ากูว่ารอบนี้แหละไอพี
มันมี เออ เฮ้ยฟอเรนหนึ่งคูปองไงแม็ก
พอเลยหนึ่งคูปองก็สาม สอง เอา
เออ
ตกใจหมดแล้วไม่แสดงอีก เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตั้งเลยนะ
ไอ้ใช่เลยเหรอ เอาอันนี้คือได้เลยรอบแรก
เออ เออใช่
ไป ตาสัญลักษณ์ถ้าใช้อ๋อกดใช้เลยมันก็จะมีโอกาสได้ skin หรือรางวัลอื่นอ่า skin Florentino เอ้าเฮ้ยตกใจตกใจ
เฮ้ย ลึกลึกลึกไอ้แม็กฟอเรนหนึ่งคูปองแม็ก
ไอพี่มึงจับมือกูทีแล้วก็จิ้มไปพร้อมกันจิ้มไปพร้อมกันเอาไหนไอ้ขวาขวาไอ้
เออ อะไร อะไร ไอ้เอ้ยไป
ไอ้ ไอ้
โอ้ย หนึ่งคูปองมันไม่มีจริง
หนึ่งคูปองมันไม่มีจริงหรอกเออเอ้าเดี๋ยวนะอ๋อมันมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนแรกเรามีสองวงแล้วตอนนี้ก็เป็นสามวงคือถ้าสมมติว่าสุ่มไปขั้นสุดท้ายมันก็วงเยอะขึ้นเสี่ยงได้สัญลักษณ์น้อยลงมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรว่ะพี่
โอ้ ไป
ไปจ่อมีก็สาม สอง หนึ่ง เจ้าอีก เฮ้ย
Bruh.
ได้ส่วนลด <laughs> ได้ส่วนลดเพิ่มสิบคูปองอ๋อจากยี่สิบใครจะใช้ก็ใช้แต่ผม
แต่เดี๋ยวก่อน
จะอะไร
มันเหลือคันสุดท้ายเลยไหม
อ๋อ
อันนี้แม่งเหลือวงสุดท้ายแล้วต้องใช้รถนะ
อ๋อเออว่ะมาลงสุดท้ายแล้วด้วยโอเคไปลุย <laughs> อ๋อมันคือมันได้วงใหญ่เลย
เออ เฮ้ยดีใจดิ
อ๋อโอ้ยไอ้เหี้ยดีใจจัดเลยโอ้
เลยแม็ก เย้
my god โอ้เว้ยเย้
Oh my God, no way, yeah, yeah.
โอเคครับผมมาเรามาลุ้นตรงนี้กันต่อตรงที่ปลุกพลัง ตอนแรกอ่ะกูว่า จี เอ็ม ชอบเล่นหมากฮอตไม่งั้นเขาไม่ทำซิกแซกแบบนี้มาหรอก จี เอ็ม จะคิดว่าเราไปซ้ายแบบซิกแซกไง
อ่า
อ่าขนาดไอ้ตรงตารางมันยังเป็นซิกแซกเพราะฉะนั้น จี เอ็ม อาจจะคาดเดาเราไว้แล้วเว้ยว่าเราจะต้องซิกแซกไปด้านซ้ายไม่เราจะย้ำที่เดิมขวา เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
กูมีหมดแล้ว <laughs> มาพร้อมหรือไม่ชาวทุกคนพร้อมแล้วไปกันต่อ คันที่สามกูก็เหมามันเอากูสุด <laughs> มันมันเอากูสุดทุกตารางจริงๆบนกลางบนมีคนบอกบนซ้ายบนมึงจะเชื่อคนดูจริงๆเหรอวะพี่ไอพี่
นิ้วนะ
นิ้ว
มันไม่เคยให้ทำให้เราผิดหวัง
เออเพราะนั้น
ไปแล้วแม็ก
เลือกเลยทุกคนบอกซ้ายบนผมจะไปสายล่างเย้
โอ้กูเกือบดีใจแล้ว
เหี้ ยกูก็ดีใจแม่งรูปโปรไฟล์กูก็นึกว่าได้ skin แล้วโอ้โหมันลอยผมดีใจ้
โอ
หวยล็อกว่ะพี่โอ้โห มึงดูวง เดี๋ยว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 ทำไมวงมันเดือดขนาดนี้วะ เฮ้ยยังจ้างอีกกว่าเลย เดี๋ยวนะไอพีเขาบอกว่าคุณได้ส่วนลดพิเศษหกสิบเพื่อเล่นสามครั้งแต่สามครั้งไม่
ไม่
เราอันเนี้ยตอนเนี้ยผมเหลืออยู่สามครั้งแล้วผมก็จะได้ตาสัญลักษณ์แต่ถ้าสมมุติว่าผมปัดข้อตกลงผมอาจจะสุ่มครั้งต่อไปแล้วได้เลย
หุย
จะจะไม่ยอมตกเป็นทาสการตลาด
เอ๊ะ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 
เอ้า
อ่ะ อ่ะแม็กกดสามรอบอ่ะ
เอา มันก็มันก็สุ่มสามรอบให้กูเลย เอ้า
โอ้ยได้แล้วก็ดีใจนะดิเย้
ดีใจไปเมื่อกี้กูมันให้ส่วนลดกูเลยนะเว้ยแต่กูไม่ได้ ไอ้ เจี๊ย เจี๊ยมันเหลี่ยมกูไอ้พี่
บังคับบังคับ
มันบังคับสุ่มเหรอเนี่ยโอ้ my god no way yeah yeah กลางกลางเหรอกลางเหรออุ้ยกลางเยอะมากพี่กลางเยอะแบบนี้ผมไม่เชื่อคุณหรอกต้องตามก็เลยงั้นเลย ไป ได้ไม่เหมาหรอกอันนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ย ฟอเรนกูเปลี่ยนไป ไม่มีทางที่แบบผมกดครั้งต่อไปแล้วผมจะได้ฟอเรนเลยจริงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เรายังมีหวังอีกรอบ
ยังมีหวังเหรอมันขนาดนี้แล้วนะพี่
กูเชื่อในตัวมึงแล้วเว้ยมึงไม่ใช่มูเหมานะแม็ก
งั้นกูจะหลับตากดแล้วแล้วมึงบอกกูทีซิว่ากูได้ฟอเรน
ได้
โอเคนะ
โอเค
กูจะหลับตานะ
หลับตาเลย
หลับตาแล้วหนึ่ง สอง สามสาม สาม
กูเชื่อในตัวมึงแล้วเว้ย มึงไม่ใช่มูเหมาแล้วแม็ก
เฮ้ยแม็ก
ได้วะ
กูได้เหรอ
โอ้ยเด็กเว้น
เอาได้ไง เหมาอ่ะเนี่ย จะเหมาเหมาทั้งกระดานนี้แล้วก็กระดานใน ปลุกพลังอือหือฟอริโนขอบคุณมากนะครับได้ตาสัญลักษณ์มาแล้วพี่ดีใจกูหน่อย
เย้
เย้
เอ้าไม่หมดกระดานอย่างนี้นะ
หมดเลยหมดทุกอย่างหมดจริงอันนี้หมดของจริง
เฮ้ยแม็ก
เย้ เย้
ไม่ไม่เมาไม่เมา
ไม่ ไม่เมาไม่เมาไม่เมาฮ่าฮ่าฮ่า สรุปก็ได้มาแล้วนะครับผมโอ้โห Florentino Dragon Legacy ไม่ใส่รองเท้าด้วยเหรอเฮ้ย skin แรกเลยปะเนี่ย
เท่จัง
โอ้ยมีกรอบให้ด้วย
ว้าว
โว้โห